มาอยู่กันในด่าน Welcome to the Jungle นะครับของ R StarCraft สอง ใน Real Scale Mod นะครับ โอ้ยซูมเยอะไป นั่นแหละครับผม ก็ด่านนี้จะเป็นด่าน Goliath นั่นแหละ ทำการไล่เก็บ Terrazine ให้ครบ แข่งกับ Protoss นะครับ ทั้งหมด เจ็ด ถังใครเก็บครบ เจ็ด ถังก่อนคนนั้นชนะ ซึ่งก็ต้องเป็นเราเท่านั้นแหละ และด่านนี้จะมี unit ใหม่เข้ามาก็จะคือเป็นยาน Goliath ตัวนี้นะครับ หุ่น Goliath ซึ่งศัตรูจะเป็น Void Ray ที่มีขนาดลำใหญ่มากๆ อันนี้จากคำแนะนำนะครับ ซึ่งก็จากที่ไปอ่านมาเนี่ยมันลำใหญ่มาก ถึงขั้นต้องสามารถที่จะกดซ่อน big ship หรือว่าโชว์ big โชว์ big ship ก็ได้นะ อ่าและมันปรับตัว Void Ray ใหม่หมดเลยนะครับ ถึงวิธีการยิงด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย มาดูกันครับว่ามันจะขนาดไหนยังไงนะ เท่าที่ผมไปสืบทราบมา ที่ต้องไปอ่านล่วงหน้าเพราะว่าบาง unit เนี่ยมันใหญ่ล้นจอจริงๆครับ และบางครั้งผมอาจจะปรับตัวตามไม่ทัน ก็เลยต้องขออนุญาต ไปอ่าน
Additional supply depots required.
เก็บข้อมูลมาก่อน จะได้ปรับตัวล่วงหน้าได้ เอาเป็นว่า มาเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
Additional supply, not enough minerals.
ไม่ทันไร supply block ซะแล้วนะ ไวกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วผมก็พยายามที่จะเร่งสร้าง Armory นะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดบวกหนึ่งบวกสองให้ไวที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะดันได้ในตอนนี้ medic มา ก่อน
Additional supply depots required.
supply block เร็วมากจริงจัง อ่าแล้วผมก็ไปอัปเกรดให้ เอส ซี วี สามารถที่จะช่วยกันสร้างฐานได้เร็วขึ้นแล้ว แค่เอาไปตอมๆฐานที่ยังสร้างไม่เสร็จ มันก็จะช่วยกันสร้างได้ อ่าระหว่างนี้ Goliath ลงไปดัน medic มาสักสองตัวครับ ผมจะเน้น Goliath แบบจ๋ามากๆเลยนะด่านนี้ แค่ Goliath เลยนะ เอาละแก๊สสองมาฮะ รออัพ
Insufficient Vespene gas.
damage Goliath เลย หนึ่งร้อยแก๊ส
Insufficient Vespene gas.
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรอฝั่ง Protoss เนี่ยเริ่มส่งคนมาบุกกลุ่มแรก แข่งกันเก็บ Terrazine ตามแผนที่นะครับ เป็นบอกม่วงๆเนาะ ซึ่งคนที่จะเก็บได้ก็ต้องเป็น worker ของแต่ละฝ่ายเท่านั้น ฝ่ายเราก็จะเป็น เอส ซี วี ในการเก็บ ฝ่าย Protoss ก็จะเป็น Probe นะครับ
Incoming transmission.
ระหว่างเก็บก็ต้องส่งคนไปคุ้มกันด้วย เพราะมันใช้เวลาในการเก็บเกี่ยว ระดับหนึ่งเลยเนี่ย เอาล่ะ มีคนห่วงที่ห่วงทางแล้วฮะ ต้องรีบออกไปทันที ห้ามยุ่งกับ ของศักดิ์สิทธิ์ของเขา
We just need some of this gas here.
มีคนดื้อนะครับ
Long gone before you know it.
เรนอก็แบบ โอ้ย แค่มาเอาของแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว อ่าล่ะก็เกิดเรื่องขึ้น พอเขาคุยกันเสร็จเราจะส่งหนึ่ง เอส ซี วี ไป เก็บข้างล่างเลย
Protoss are mobilizing, sir.
เป็นแผนที่ผมใช้ประจำ
Looks like they're gonna go after our S C Vs when we harvest the Terrazine.
ตอนที่เล่นตัวโหมด ปกตินะครับ ไม่รู้ว่าโหมด นี้จะ
I suggest we only harvest one site at a time and run with a heavy escort.
ยัง ไงไหม ให้ตายซิ ทุกอย่างยังตกกะปิดีครับ ผมละเสียวแทนเลยอาจจะต้องเริ่ม ลงแฟกเพิ่มแล้ว
Not enough minerals. Our S C Vs are under attack.
What the fuck นั่น ไง
Not enough.
โดนละ
Warning. The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar.
<laughs> มันมา แย่ง มาอย่างไวเลย
Wonderful. The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar so we can't get at it.
ยากไหมครับ
If they keep it up, we won't be able to collect enough.
อ่ะ แล้ว probe ตัวอย่างเล็ก โอ้ยมองแทบไม่เห็น แฟกสองแฟกสองแฟกสอง แฟกสองมาแล้วแฟกสาม แฟกสี่รอ เลย
Not enough minerals. Not enough minerals.
อัปเกรดใกล้เสร็จแล้ว
Not enough minerals.
ดูเหมือนว่าแก๊สจะ เร็ว
Not enough minerals.
เกินไปนิดนึง
Upgrade complete.
แร่ไม่ทันนะครับ
Not enough minerals.
อัปเกรดขั้นหนึ่งเสร็จแล้วไป damage ขั้นสองต่อเลยครับ
Not enough minerals. Add-on complete.
ร้อยห้าสิบร้อย เจ็ดสิบห้า
Not enough minerals.
รอไป
Not enough minerals. Not enough minerals.
อันแรกได้แล้ว เพิ่งได้อันแรกดีกว่า <laughs> ผมจะเอา เอส ซี วี ตามตูดโกเลียตไปด้วยนะครับ เพื่อให้เขาได้ไปซ่อมระหว่างหน้างานเนาะ ซึ่งก็ศัตรูฉลาดมากนะครับ เล็ง เอส ซี วี ก่อนด้วย แล้วมันก็ไปเก็บอันที่สองต่อละ
Good job. That's the first canister filled.
ดูเครื่องบินสเกลสิครับ ลำอย่างใหญ่
Warning. The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar. Not enough minerals.
เราจะขอ Hammer Security หรือว่า Marauder เวอร์ชันทหารรับจ้างมาด้วย มันยิงแล้วมัน slow ได้เนาะ เอามาช่วยยิงตัวพื้น คอยถ่วงเวลานะครับ
Add-on complete.
เฮ้ย มันก็ขนไวเกินไปเนาะ probe มันอะ อืม
Add-on complete.
ดูสภาพแล้วไม่น่าไหวว่ะ ต้องดันโกเลียตเยอะๆก่อนครับ ใช่ เราไม่ควรรีบดันอัปเกรด เราควรรีบดัน อ่า โกเลียต อืม อัปเกรดเอาแค่หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือโกเลียตยาวๆไปก่อน รู้สึกว่าเมื่อกี้จำนวนโกเลียตน้อยเกินไป อย่าถอยเยอะ อย่าถอยเยอะ โอ้ยหนอ <laughs> ประมาณนี้ครับ แก๊สรอเลย
Here are the coordinates for the Terrazine sites, brother. These should make our lives a little easier.
Our S C Vs can pick up Terrazine canisters and move them.
อือฮึ โกเลียต สามสิบแก๊ส
It'll take them a while to disconnect the canister, so make sure you watch out for them.
เขาปรับราคาบางตัวด้วยเนาะ นั่นแหละบางทีก็ตั้งหลักไม่ทันเหมือนกัน
Big job, huh?
เก็บเลยไหมครับ แก๊สแรกไม่ต้องรอแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครมากันไหม หรือจะมีใครมาขวางไหม ลองดูนะฮะ ตอนแรกผมไม่อยากจะเสีย เอส ซี วี ไปกับอย่างอื่นอ่ะ อยากให้เขาเน้น Economy ก่อนเนาะ แต่ลองดูครับ ไม่น่าจะเสียหายอะไรละมั้ง รอแก๊สหนึ่งร้อยครับ เราก็จะดัน damage
Additional supply depots required. Insufficient
มันไม่ควรรอ สิ
Additional supply depots required.
อ๋อ Supply Depot โอเค
Insufficient Vespene gas.
อัพรอเลย
Insufficient Vespene. Additional supply depots required.
Go ahead.
ช่วยสร้างเลยครับ บางทีรอไม่ได้
What's going on?
อ่ะ
Additional supply depots.
เรียบร้อยนี่ ไม่มีใครมาจริงด้วย
First canister
ได้ฟรีหนึ่งอัน
sir. I'll take it to the nearest command center.
เยี่ยมครับ เอส ซี วี คอนเซ็ปต์เนี่ยเขาก็จะเอาต้องเอามาไว้ที่ Command Center เนาะ เพื่อจะนับหนึ่งอัน
Good job.
ถ้ามันมาไม่ถึง
That's the first canister filled.
Command Center ก็ fail ไปนะครับ จะพยายาม ตอนแรกผมว่าผมจะลงลงแก๊สสองแล้ว แต่แบบจะพึ่งดีกว่า เราเน้นแรกก่อน อ๋อ ลืม medic อ๋อ supply block again
Additional supply depots required.
ให้ตายสิ
Transmission.
This land was sacred to the Tal'Darim before Terrans ever reached the stars.
จะมากันแล้วครับ
You must depart immediately.
Hold on now. We just need some of this gas here, and we'll be long gone before you know it.
No. You shall
จัดโพสแป๊บหนึ่งนะฮะ position
creation.
วางเป็นแนวขวาง
Tal'Darim warrior.
damage จะได้สูงสุดนะ
Execute all those who desecrate our altars.
The Protoss are mobilizing, sir. Looks like they're gonna go after our S C Vs when we harvest the Terrazine. I suggest we only harvest one side at a time and run with a heavy escort.
สวยครับ
Additional supply depots required.
กำลังสร้างเลยใจเย็น
Warning. The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar.
แล้วมันยึดไวมากเลย เอาตอนตอนตอนนี้ไงกลายเป็นจุดตรงนั้นล่ะ จุดที่สองอะ
The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar so we can't get at them.
ย้าย ตำแหน่งเฉย
If they keep it up, we won't be able to collect enough.
โอเค ย้ายก็ย้าย
Not enough minerals. Upgrade complete.
มา มันย้ายตำแหน่ง เอ้า เอามาสอง เอส ซี วี ครับ ต้องไปซ่อมหน้างานด้วยนะบางที ฮึบ ยิงครบก่อน ยิงครบก่อน โอ้ไม่ทันแน่เลย สวยครับ อ่า แบบนั้น supply ไม่บล็อกเนาะ ต่อเนื่องนะครับ ณ จุดนี้ เอ ส ซี วี ready เยี่ยมฮะ เดี๋ยวเรารอมันมายึดตรงนั้นอีกรอบ ไม่แล้วก็ชิงยึดก่อนซะเลยสิ อ๋อ แล้วก็มี quest เสริมโปรตอนเด็กสามจุดเนาะ เหมือนจะวางไว้ตำแหน่งเดิมของตัวเกมหลักเลยนะครับ แต่ว่าการเข้าถึงนี่น่าจะ ล่วงยากกว่าแน่นอน
Not enough minerals.
นั่น
Add-on complete. Warning. The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar.
แล้วมันก็ส่งมาบุก แล้วจริงๆด้วย เหมือนมันจะยิง medic เราก่อนด้วยนะครับ อ่ะ อืม damage ขั้นสองอ๋อ
Insufficient Vespene gas.
แก๊สไม่พอ
Not enough minerals.
ก็ไม่แปลกใจนะ
Not enough minerals.
เพราะปั๊มโกเลียดรัวๆแบบนี้ดีแล้วนะ อ๋อ
The doctor is in. You rang? Is it critical?
เราจะส่ง เอส ซี วี ไปอีกสองครับ เราจะเอา เอส ซี วี แถวนี้เก็บเทอราซีนสองเลย
Please state the name.
แบบนั้น
Where
เราจะดัน damage ขั้นสองไป
Insufficient Vespene.
แล้วเราก็จะยก ว้าว
Base is under attack.
ลากมา ลากมา
That's a serious outbreak.
นั่นละลากมา ลากมา
Sounds serious.
เยี่ยมครับ
Standing by. You rang. Need some triage?
เอส ซี วี โดน โถ่เอ้ย ว่าเลยเชียว
Please.
ไปใหม่ครับ จังหวะมันบุกพอดีอ่ะ
Please.
<laughs>
Where does it?
เฮ้ย
Warning. The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar.
อ่าตรงนั้นต้องปล่อยนะ
Is it critical?
ดูลึกเกินไป
Not a problem.
ไปก็ไม่ทันอยู่แล้วล่ะ ปล่อยไปเลยแล้วกันเนาะ
Not enough minerals.
Is it critical?
ว่าจะ
Where does it?
ใช่ เอามาโร เดอร์มา
Not enough minerals.
เหมือนจะไม่ทันแล้วล่ะ
Standing by. Please. You.
Not enough minerals.
Goliath Online
Please state the nature of your medical emergency.
อืม มาครับ Supply Block
Not enough minerals.
เออเออ ได้แล้วเนาะอันที่สองสวยฮะ สามต่อเลยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเพราะว่า <coughs> ดันต่อเนื่องเลยดีกว่าครับ ไม่รอไม่รอ ก่อนมันจะบุกบ้านเราอีกเนี่ย
Not enough minerals. Additional supply depots required.
อ๋อฮะ
Not enough minerals.
Supply Depot Supply เริ่มบล็อกเร็วมากๆเลยครับตอนนี้ แต่อย่างน้อยเก็บแร่ที่บ้านเริ่มเต็มแบบนี้ก็สบายใจครับจะได้แบ่ง เอส ซี วี มาช่วยซ่อมต่อไปเนาะ อ่ะ
Not enough minerals. Not enough minerals. Our S C V not enough minerals.
อ๋อ สวยงามครับผม <laughs> แค่โกเลียดก็เอาอยู่ ต้องแบบนั้นครับ เราต้องพยายามลง supply depot แบบต่อเนื่องเนี่ย
Not enough minerals.
อ่ะฮะ damage ขั้นสองเสร็จแล้วครับ
Upgrade complete.
เป็นเรื่องที่ดี ฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดันที่เกราะนะครับ
Not enough minerals. Not enough.
Three down. You're doing great.
เกราะ เลเวลหนึ่งอัพไป
Keep it up.
เอาภาคพื้นอย่างเดียวเลย ภาคอากาศเราไม่ได้ใช้เนาะ เก็บไปสามอันที่สี่ต่อเลยครับ ไปกันให้ ก่อนมันจะบุกบ้านอีก
Not enough minerals. Not enough minerals.
อ่ะ
Not enough mineral field depleted.
ไปเก็บแร่บ้างดีกว่า ตอนนี้แร่เหลือยี่สิบเอ็ดแล้วฮะ เริ่มใกล้หมดแล้ว นั่นไงบุกบ้านจริงด้วย ล่อมา
Base is under attack.
โอ้ fuck งั้นครับ
Our S C Vs
เอ ซี วี โดน ว่า แล้ว
Sir, our S C Vs are getting hammered out there.
เดี๋ยวค่อยไป ใหม่ฮะ มันบุกบ้านพอดีเนี่ย
We need a stronger escort or static defenses to protect them.
Yeah I know โอเค อาจจะต้องอัพของตัวไบโอด้วยฮะ
Warning.
ว่าจะไม่อัพแล้วเพราะมันเปลืองแต่จำเป็นแหละเพราะเรามี Marauder เนาะ
The Tal'Darim are sealing off the Terrazine altar.
อาจจะต้องเริ่มย้ายทำ ซี ซี ที่สองแล้วครับ ตรงนั้นก็จะปล่อยนะฮะ ดูเจาะยากนิดนึงเนี่ย ยังต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะ เอาแบ่งมาอีกสองตัวแล้วกันครับ สอง เอส ซี วี แบ่งไปซ่อม มาอีกสองด้วย อึ๊บ ดักมันไว้ถูกต้องครับผม เพียงเท่านี้ตรงนี้ก็จะเก็บเราเก็บได้สี่เทอร์ซีและศัตรูได้แค่สองอยู่เลยนะฮะ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะยึด base สองกัน ระหว่างนี้อาจจะล่อออกมานิดนึงเพราะว่ามันจะมี air unit นะครับนั่นไง เราจะพยายามล่อให้โกเลียตยิงแอร์ก่อน
Upgrade complete.
That's over half the canisters you wanted.
ใช่ ด้วย damage ที่เพิ่งบวกสอง up เต็มไปนะครับ เท่าที่ด่านนี้จะ up ได้นะ แล้วก็ ต้องมาเตรียมขึ้น ซี ซี แล้วครับ ใช้ base สอง
Not enough minerals.
ไปช่วยกันสร้างเลย จะได้ไวๆหน่อย ว้าวไวเลย เห็นไหมฮะ มันคันใหญ่มากอะ โอ้โห โอเค เหมือนเราจะมองไม่เห็นด้วย เราต้องสแกน ช่วยนะครับ โอ้โห มันยิงเป็นเส้นๆเลย แล้วถ้ามันโดนมาคือแบบเป็น area damage นะฮะ ร่วงไปแล้ว ฉะนั้นต้องรักษาระยะห่างนิดนึง ผมเข้าใจละ เขาเลยเตือนว่า มันเลยมีสแกนตรงนี้ให้ช่วยนะมีการกด show big ship hide big ship ได้ด้วย นั่นคือเหตุผลนะครับ
Upgrade complete.
อ่าแบ่ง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 
Mineral field depleted.
โอเค ใจเย็นนะ
Not enough.
ที่บ้านก็เริ่มหมดแล้วครับ ต้องย้ายเบส ระหว่างนี้มันได้ไปสามละอันที่สาม ผมจะไม่จะต้องรีบ ไล่ต่อเลย ตรงนี้จะมีโคลอสซัส spawn มาด้วยนะครับ ฉะนั้น รีบล้างเลย ก่อนมันเกิด สวยครับ
If we alter they shut down, sets us back further.
แล้วจะ ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น <laughs> บ่อยเลยคันอย่างใหญ่ว้าไปไหน
Boys out there and stop them.
เพิ่งปิดเสร็จกำลังจะกลับใช่ไหมล่ะ ล้างซะ อ่า
Not
กองที่สองไปเลย อย่า ระหว่างนี้เราจะยึดสองจุดที่เหลือตรงนี้นะครับ เป็นหกอันนะ แล้วก็เหลืออีกอันนึงผมจะต้อง ไปไล่เก็บ quest เสริมให้ครบ เราจะเก็บทีละบ่อนะครับ เก็บสองบ่อพร้อมกันมัน น่าจะเอาการอะ น่าจะงานงอกเอานะฮะ นั่นไง มาไวมากเลย กันไว้ โอเค เจอกองทัพโกเลียตเราเข้าไป เรียกว่าไม่เล่น bio เลยนะครับ <laughs> เล่นแต่ mechanic มากันอีกแล้วกองที่สอง
Mineral field depleted.
อ่าข้างบนข้างบนล่อลงมา อย่า พออันนั้นเสร็จปุ๊บเก็บข้างล่างต่อเลยครับ สวยฮะ อย่าทิ้งช่องว่างเด็ดขาด อันนี้เป็นชิ้นที่หกของเราแล้ว
Mineral field depleted. Incoming transmission.
โว้
You shall not steal the breath of creation so easily. Careful. They're sending their ships to take out your S C Vs.
เจ๋งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไล่เก็บ
Shoot them down quick, or we're finished.
เรือเหล็กให้ ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บเทอราซีนชิ้นสุดท้ายกัน สวยงามฮะ อัพเกราะขั้นสองเต็มเรียบร้อย
Upgrade complete.
มาครับ แค่นี้ผมก็จะทั้ง ถึกแล้วก็ทั้งยิงแรงละ
Mineral field depleted.
แบบนั้นฮะ ละลายไปสิครับ อันที่หกเรียบร้อย เราจะไปเก็บโปรตอนเหล็กชิ้นที่สองก่อน ด้านบน หวังว่ามันจะไม่ลุยจังหวะนี้นะ <laughs> นี่แค่ สาม factory เอง
You and your radar sure can walk the walk.
นะครับ ศัตรู จะเหล็ก กำลังเริ่ม เก็บชิ้นที่สี่
We just need one more canister.
มีเวลาให้เราอีกเหลือเฟือครับ นั่นฮะ เราจะไปตรงนั้นแหละ
Warning. The Tal'Darim are sealing off a Terrazine altar.
ยิงข้ามฝั่งแม่น้ำมาเลยวะให้ตายเถอะ
Warning. The Tal'Darim are sealing off a Terrazine altar.
อืม มันปิดสองฝั่งพร้อมกัน โอ้โอ้
Our S C Vs are under attack.
บ้านโดน ล่อไป ล่อมา ล่อมา ไม่ก็ให้บ้านล่อไปก่อน มันยิงบ้าน ใช่ มันไม่ ไม่แตกหรอกครับ ถ้าจะมีแค่สาม Stalker แบบนั้น เรียกว่าล่อไปยาวๆ อ่ะมาครับ แล้วเราก็จะไปเก็บโปรตอนเหล็กชิ้นสุดท้าย
We gotta slow the Tal'Darim down.
พร้อมกับ เก็บเทอราซีนด้วยนะฮะ
They've sealed off five geysers already.
ซึ่งผมจะยก ซี ซี ไปใกล้ๆเลย เก็บเสร็จปุ๊บใส่ปั๊บ อะไรแบบนั้น ว้าวว้าวแสงไวเลย
Our S C Vs are under attack.
หยอดขึ้นฟ้า ไปฮะแบบมองไม่เห็นเลยทีเดียว นี่มันอยู่ตรงนี้ อันนี้หัวมัน <laughs> คือแบบว่า the fuck มากอะ
The doctor is in.
พังนะ สวยโลนครับผม โอ้มาเต็มเลย จะบุกบ้านเราพอดีฮะ หรือไม่ก็กำลังจะออกไปยึดแหละ แต่ว่าโดนดักเรียบร้อยนะครับ มันเป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะแล้วก็เจอกันพอดี
The doctor is in.
เอส ซี วี หนึ่ง ไหลไปข้างล่างเลยครับ
Mineral field depleted.
ถั่วต้มฮะ จังหวะนี้เดี๋ยวรอ ซี ซี มาครับ กำลังไหลไป เย้ย ตรงนี้ ตรงนี้กันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ซี ซี พังนะ
Better send some body bags.
ใช่ อาจจะแหลกลานได้นะฮะ โอเค เรียบร้อย ระหว่างนี้ก็กันไปด้วย แล้วก็รอ เอส ซี วี วางเนี่ย เก็บปุ๊บใส่ปั๊บผ่านโลดนะฮะ ศัตรูเก็บได้ห้า เพิ่งปิดผนึกไว้ได้ห้าจุดอยู่ ศัตรูมันจะผนึกไว้ไม่ให้เราขโมยไปน่ะ ใช่ครับ จำนวนเท่ากันกับที่เราจะขโมยไปก็คือคนละเจ็ดฝั่งละเจ็ดนะ แต่มันปิดได้แค่ห้านะครับ เราเก็บได้หกละ อันที่เจ็ดกำลังจะไปนะครับ เก็บครบเจ็ดปุ๊บผ่านปั๊บเลยนะ และเรียบร้อยครับ ใส่ตรงนี้เลย แบบนั้นฮะ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม โอ้ย ก็กลัวมันจะตึงมือกว่านี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผ่านเลยครับผมสำหรับด่านนี้